สวัสดีค่ะพี่ขาเรามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ พี่ขามาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันนะคะ พี่ขานะคะ องค์แรกประเดิมด้วยนี่นะคะ พี่หนูได้มาคู่กันนะคะ พี่เขาจะเรียกว่ามักกะลีผลนะคะ พี่มีตัวผู้กับตัวเมียนะคะ พี่ขานะคะ มีตัวผู้กับตัวเมียนะคะ พี่ขาเนี่ยค่ะ อันนี้หนูขอไว้องค์ละเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ อันนี้จะเป็นตัวผู้นะคะ พี่อ่าองค์นี้จะเป็นตัวผู้นะคะ พี่ขานะคะ ตัวผู้นี่แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ ภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ พี่ขาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ ค่ะพี่ขานะคะ มักกะลีผลนะคะ พี่ขาหรือว่าพี่ๆคนไหนสนใจนิมนต์คู่กันก็ได้นะคะ พี่นิมนต์ไปคู่กันเลยนะคะ พี่ขานะคะ อันนี้ตัวผู้ค่ะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นตัวเมียนะคะ พี่ขาจะเป็นตัวเมียค่ะพี่ ตัวเมียเขาเจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่ขาเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทพร้อมโอนเจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ขามักกะลีผลค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาจะเป็นสายคาดเอวหลวงพ่อปานค่ะพี่ สายคาดเอวหลวงพ่อปานนี่แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะจ๊ะพี่ แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ขา หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่นะคะ จะเป็นอย่างสภาพอย่างนี้เลยค่ะพี่ โทษนะจ๊ะพี่แป๊บหนึ่งจ้ะ ภาพไม่ชัดพี่แอดไลน์มาหาหนูได้นะคะ พี่ขาหรือขอภาพเพิ่มเติมได้ค่ะ พี่ขาโทรมาหาแม่ค้าได้ค่ะ พี่ขานะคะ เป็นสายคาดเอวหลวงพ่อปานนะคะ พี่เป็นสายคาดเอวของหลวงพ่อปานนะคะ พี่ขานะคะ เส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ เป็นตะกรุดพร้อมสายคาดเอวค่ะพี่ขาของหลวงพ่อปานค่ะพี่ขา หนึ่งพัน บาท ปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาเส้นยาวอยู่นะคะ พี่เส้นยาวอยู่ค่ะพี่ขานะคะ ชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาท ปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขา ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะ พี่ตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนี่แม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะจ๊ะพี่ แม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาจะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่มีดหลวงพ่อเดิมเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ พี่แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่นะคะ พี่ๆคนไหนมองไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ พี่ขาเบอร์โทรเบอร์โทรจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ พี่ขานะคะ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ ค่ะพี่ขานะคะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่เล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาส่วนอันนี้จะเป็นด้ามเล็กมาหน่อยค่ะพี่เล่มเล็กมาหน่อยนะคะ พี่ขาเป็นมีดปากกาค่ะพี่เป็นมีดปากกาหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่เล่มนี้แม่ค้าก็ขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะพี่เล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ขาเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ตามภาพเลยนะคะ พี่ขาตามภาพเลยค่ะ พี่ขานะคะเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาเป็นมีดของหลวงพ่อเดิมค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาเป็นชินราชพิมพ์แต่งนะคะ พี่หนูได้มาพร้อมกล่องอย่างนี้นะคะ พี่ตามภาพนะคะ พี่ชินราชพิมพ์แต่งองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะพี่แม่แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ พี่ขานะคะ มองไม่ชัดก็โทรมาหาแม่ค้าได้สามารถถอดซุ้มได้นะคะ พี่สามารถถอดซุ้มได้นะคะ พี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทเลยค่ะ พี่ขาเวลาใส่นะคะ พี่มันจะมีรูให้เราใส่ตรงนี้นะคะ พี่พี่ก็ใส่ไปอย่างนี้เลยค่ะ พี่ขานะคะ จะได้เป็นซุ้มอย่างนี้นะคะ พี่นะคะชุดนี้นะคะ พี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะพี่ขาสวยงามมากเลยค่ะ พี่สวยงามตามเนื้อทองเลยค่ะ พี่ขานะคะเนี่ยค่ะ พี่ดูกันเอาเองนะคะ พี่ขานะคะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทเลยค่ะ พี่ขาเป็นพระพุทธชินราชพิมพ์แต่งนะคะ พี่นะคะเดี๋ยวหนูก็จะใส่ไปอย่างนี้ แล้วก็ส่งให้พี่ไปเลยค่ะ พี่ขานะคะ องค์นี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทาง ห้าสิบ บาทเลยค่ะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นขุนแผนฝั่งตะกรุดนะจ๊ะพี่ องค์นี้จะเป็นขุนแผนฝั่งตะกรุดค่ะพี่ขาขุนแผนฝั่งตะกรุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่ แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทเลยค่ะ พี่ขาขุนแผนฝั่งตะกรุดค่ะพี่นะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนอันนี้ก็จะเป็นขุนแผนเหมือนกันนะคะ พี่องค์นี้จะเป็นตะกรุดด้านหลังค่ะพี่ตะกรุดดอกเล็กๆเรียงกันอย่างนี้นะคะ พี่ขาองค์นี้แม่ค้าก็ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่ องค์นี้แม่ค้าก็ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทเลยค่ะ พี่ขุนแผนฝั่งตะกรุดค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นยี่สิบห้าศตวรรษจ้ะพี่ องค์นี้จะเป็นยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ พี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ยี่สิบห้าศตวรรษนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นแหวนพี่รอดนะคะ พี่แหวนพี่รอดนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่แหวนพี่รอดองค์นี้นะคะ พี่แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ขานะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทเลยค่ะ พี่ขาเป็นแหวนพี่รอดค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นซุ้มกอค่ะพี่ซุ้มกอนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่ซุ้มกอองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทาง ห้าสิบ บาทเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดค่ะพี่หลวงปู่ทวดองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่หลวงปู่ทวดองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทาง ห้าสิบ บาทเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นกาลาแกะค่ะพี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่กาลาแกะหลวงพ่อน้อยองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทาง ห้าสิบ บาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนอันนี้จะเป็นสมเด็จไม่ทราบที่นะคะ พี่สมเด็จเก่าๆอย่างนี้นะคะ พี่ขาจับขอบเก่าโบราณอย่างนี้นะคะ พี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทเลยค่ะ พี่สมเด็จไม่ทราบที่ค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุดวัดกาหลงนะคะพี่เหรียญหลวงปู่สุดวัดกาหลงนี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่เหรียญหลวงปู่สุดวัดกาหลงค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อปานค่ะพี่ด้านหลังจะเป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะพี่ใต้ฐานจะมีรอยจานด้วยนะคะพี่ขาตามภาพเลยนะคะพี่แม่ค้าก็ชัดได้แค่นี้แหละค่ะพี่ขานะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะพี่ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำเหรียญนี้แม่ค้าขอไปที่หกร้อยบาทจ้ะพี่แม่ค้าขอไปที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชอินโดจีนนะคะพี่รูปนี้จะเป็นรูปหล่อค่ะพี่ขารูปหล่อพระพุทธชินราชองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่องค์นี้จะเป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่ไม่รู้ว่าหลวงพ่อเงินหรือเปล่าอันนี้หนูก็ไม่แน่ใจนะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่เลื่อมพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังค่ะพี่ส่วนอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะพี่ขาเป็นเหรียญพระ อะไรพระพุทธพระพุทธโรง อะไรเนี่ยมุนีเนี่ยมุนีอะไรสักอย่างค่ะพี่น่ะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่เหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขาเป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาตามภาพนะคะพี่เม็ดไอเกลียวๆอย่างนี้นะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นพระเนื้อเมกสิทธิ์ไม่ทราบที่นะคะพี่พระเนื้อเมกสิทธิ์ไม่ทราบที่มีรอยจานด้วยนะคะพี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนอันนี้จะเป็นเนื้อเมกพัดไม่ทราบที่นะคะพี่เขียนว่าวัดไร่ขิงค่ะพี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นขุนแผนค่ะพี่ขาขุนแผนองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอค่ะพี่ขุนแผนองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนอันนี้จะเป็นเจ้าสัวค่ะพี่เจ้าสัวองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่เจ้าสัวองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อกันเริ่มพลาสติกอย่างนี้นะคะพี่ขาเปิดหน้าเปิดหลังขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาจะเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เป็นงาแกะรูปเหมือนหลวงพ่อเดิมนะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่งาแกะรูปเหมือนหลวงพ่อเดิมองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่องค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอค่ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนอันนี้จะเป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่นะคะพี่หลวงพ่อปานขี่ไก่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทพอค่ะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่บุญนะคะพี่องค์นี้จะเป็นหลวงปู่บุญค่ะพี่ขาหลวงปู่บุญองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่องค์นี้จะเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นนางพญานะคะพี่องค์นี้จะเป็นนางพญาค่ะพี่ขาเป็นพิมพ์สองหน้านะคะพี่นะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญพระพุทธไม่ทราบที่นะคะพี่องค์นี้จะเป็นเหรียญพระพุทธไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาเหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่เหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาโอเคนะคะพี่ขา อี พี นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่ฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่สวัสดีค่ะ